รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
New Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only ตรีเพชรอีซูซุเซลส์และกลุ่มตรีเพชรรวมน้อมถวายอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และบริษัทในกลุ่มตรีเพชรร่วมจัดพิธีถวายอาลัยอย่างพร้อมเพรียง ภายใต้บรรยากาศแห่งความโศกเศร้า และความเคารพสูงสุด เพื่อแสดงความอาลัย ต่อการเสด็จสู่สวรรคาลัย ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา พระปรีชาสามารถ และพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่เป็นคุณูปการต่อชาติไทย โดยในครั้งนี้บริษัทได้จัดกิจกรรมเชิญชวนให้พนักงาน ร่วมทำริบบิ้นดำเพื่อแสดงความอาลัย และร่วมลงนาม ถวายความอาลัยหน้าพระฉายาลักษณ์พร้อมประดับตกแต่งอาคารสำนักงานใหญ่ อาคารศูนย์อะไหล่อีซูซุมีนบุรี และสถานประกอบการอื่นๆในเครือ ด้วยผ้าสีดำขาวอย่างสมพระเกียรติ และเรียบสง่างาม พิธีถวายอาลัยจัดขึ้นณห้องประชุมชั้น 20 อาคารสำนักงานใหญ่ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยมีมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ เป็นประธานในพิธี พร้อมนำคณะผู้บริหาร และพนักงานทุกคน ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 3 นาที เพื่อถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง จากนั้นทุกคนร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และก้มศีรษะกลับสงบนิ่งเป็นเวลา 30 วินาที เพื่อถวายบังคม และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดพระชนชีพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงทุ่มเทพระวรกาย และพระสติปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทยทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมอาชีพ การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม และการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนทั่วประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่และหาที่สุดมิได้ คณะผู้บริหารและพนักงานกลุ่มตรีเพชรต่างน้อมสำนึกในพระเมตตา พร้อมตั้งมั่นสืบสานแนวทางแห่งการทำความดี และดำเนินรอยตามพระราชปณิธาน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และประเทศชาติ นับเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความอาลัยอย่างสุดหัวใจแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความรักของปวงชนชาวไทยตราบนิจนิรันดร์
Isuzu Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจพิเศษสุดแห่งปี เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ลุ้นบัตรน้ำมันฟรี มูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท สแกนรับเลยส่วนลด 5,000 บาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu รับสิทธิ์ลดเพิ่ม วันนี้ถึง 30 ธันวาคมนี้เท่านั้น
All New Suzuki Fronx.
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
New Isuzu D-Max Highlander The One and Only มั่นใจกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS เวอร์ชันล่าสุด ขับสบาย แม่นยำกับพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 องศา 1 วันจะกี่พันเรื่องก็ชิลได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu D-Max Highlander The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้น
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined
อีซูซุจัดแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปี MAXFORCE Big Thanks ขอบคุณจากใจ ตอกย้ำแนวคิด Isuzu Trusted Buddy Isuzu เคียงข้างคุณ เคียงคู่ไทย เพื่อขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าที่ซื้อและรับรถ Isuzu D-Max ทุกรุ่น หรือ Mu X ทุกรุ่น ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ถึง 30 ธันวาคม 2568 มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรน้ำมัน PT รวม 1,907 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 38.7 ล้านบาท การจับรางวัลจัดขึ้นต่อเนื่อง 9 สัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ไปจนถึง 6 มกราคม 2569 โดยครั้งแรกจัดขึ้นที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด มีคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการ พร้อมผู้แทนจากกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย และสื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยาน เพื่อความโปร่งใสและยุติธรรม นอกจากนี้ลูกค้าที่ลงทะเบียนตามช่องทางที่กำหนดยังได้รับคูปองส่วนลดพิเศษ มูลค่า 5,000 บาทสำหรับซื้อรถ Isuzu D-Max จำนวน 1,300 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 51.5 ล้านบาท และคูปองส่วนลด 10,000 บาทสำหรับซื้อ Isuzu Mu X จำนวน 2,200 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 22 ล้านบาท พิเศษสุดสำหรับลูกค้าเก่า Isuzu รับคูปองส่วนลดเพิ่มสูงสุด 30,000 บาท เมื่อซื้อรถปิกอัพ Isuzu D-Max และ 50,000 บาทสำหรับซื้อ Isuzu Mu X เฉพาะรุ่นที่กำหนดตามสถานะสมาชิก สัมผัสยนตกรรม Isuzu ได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย ปอร์เช่เดินหน้าขับเคลื่อนยุคใหม่ แห่งความแรงและความหรู เปิดตัวมาคัน GTS รุ่นพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่อัดแน่นด้วยสมรรถนะสุดเร้าใจ และเทคโนโลยีล้ำอนาคตมาคัน GTS ใหม่ มาพร้อมพละกำลังสูงสุด 420 กิโลวัตต์ หรือ 571 แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 3.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ความรู้สึกในการขับขี่แบบสปอร์ตแท้ในสไตล์ GTS ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์คู่ ที่เพลาหลังทรงพลังที่สุดในตระกูลมาคัน พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายควบคุมด้วยไฟฟ้า และช่วงล่างถุงลมสปอร์ตที่ปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติเพื่อความมั่นคง และคล่องตัวสูงสุดในทุกการเข้าโค้ง เทคโนโลยี ModTrac ที่ยกมาจากไทคาน ถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ เพื่อให้สามารถใช้กำลังสูงสุดได้อย่างต่อเนื่อง โดยแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 586 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และชาร์จเร็วจาก 10-80% ได้ในเวลาเพียง 21 นาที ด้านดีไซน์ภายนอก โดดเด่นด้วยโทนสีดำรอบคัน ตามแบบฉบับ GTS พร้อมล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว ลาย Macan Design สี Anthracite Grey เป็นมาตรฐาน ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุ Red Tech ผสานหนังเรียบสีดำ พร้อมชุดตกแต่ง GTS Interior Package ที่เลือกตัดเย็บเข้ากับสีภายนอกได้ถึง 3 เฉด ทั้ง Carmine Red Slate Grey Neo และ Lugano Blue เสียงจำลองเฉพาะรุ่น Porsche Electric Sport Sound ยังคงเอกลักษณ์แห่งความสปอร์ต เสริมอารมณ์เร้าใจในทุกการขับขี่ ทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของรถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่มีความหรู แรง และเทคโนโลยีไว้ในคันเดียว Porsche Macan GTS ใหม่ พร้อมเปิดรับจองแล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่าย Porsche อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ราคาเริ่มต้น 7,290,000 บาท ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ทางการของ Porsche ประเทศไทย Honda ส่งความสปอร์ตรับปลายปี แนะนำ Honda CR-V e:HEV ใหม่ ยกระดับไลน์อัพสู่ Full Hybrid ทุกรุ่นย่อย พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัย แบบจัดเต็ม มาพร้อมระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอย ที่มีในทุกรุ่น เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ขณะที่ดีไซน์ใหม่ สะท้อนความสปอร์ตพรีเมียมในทุกมุมมอง ครั้งแรกกับรุ่นใหม่ e:HEV Hunt ลุคสุด unique สำหรับสายเท่ และรุ่น e:HEV RS ที่ปรับมาใช้ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว สมรรถนะจัดเต็มด้วยระบบขับเคลื่อนไฮบริด Honda e:HEV ทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร พร้อมอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 19.6 กิโลเมตรต่อลิตร ฟังก์ชันใหม่มาเต็ม ทั้งเบาะนั่งคู่หน้า แบบระบายอากาศ ระบบเครื่องเสียง Bose 12 ลำโพง จอ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว และ Honda Connect พร้อม Digital Key เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย เข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น ด้วยราคาประมาณการเริ่มต้น ไม่เกิน 1.4 ล้านบาท เปิดจองสิทธิ์แล้ววันนี้ พร้อมโปรแรง ฟรีบัตรน้ำมัน 20,000 บาท ดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%และประกันภัย 1 ปีเต็ม เตรียมเปิดราคาจริง 28 พฤศจิกายนนี้ และพบกันที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo 2025 วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคมนี้ ซูซูกิฉลองความสำเร็จของรถยนต์ออฟโรดระดับตำนาน ซูซูกิจิมนี่หลังสร้างยอดขายทะลุ 220 คัน นับตั้งแต่เปิดตัวในประเทศไทย พร้อมจัดแคมเปญพิเศษ Legendary Deal of the Year ขอบคุณลูกค้าด้วยราคาพิเศษจำนวนจำกัดเพียง 50 คันเท่านั้น คุณวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเผยว่า ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2562 ซูซูกิจิมนี่ได้สร้างกระแสจิมนี่ fever จนครองใจสายลุยทั่วประเทศ และยังคงเป็นรถออฟโรดขนาดเล็กที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร แคมเปญพิเศษครั้งนี้มอบราคาสุดคุ้ม รุ่นเกียร์อัตโนมัติสี monotone จาก 1,760,000 บาท เหลือเพียง 1,450,000 บาท และสี two-tone จาก 1,790,000 บาท เหลือเพียง 1,480,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง นาน 7 ปี ซูซูกิจิมนี่มาพร้อมสมรรถนะเต็มพิกัดจากเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Grip Pro ดีไซน์สุดคลาสสิก แข็งแกร่ง พร้อมเทคโนโลยีครบทุกการผจญภัย ข้อเสนอพิเศษนี้มีเพียง 50 คันเท่านั้น สามารถสอบถามได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ร่วมกับมิตซูไทยยนต์กลการ จังหวัดพัทลุง จัดกิจกรรม Mitsubishi Experience Day เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ความเป็นเจ้าของรถยนต์ All New Mitsubishi Xforce HEV อย่างใกล้ชิด ภายในงานอัดแน่นด้วยกิจกรรมสุด Exclusive ทั้ง Driving Experience ที่ให้ลูกค้าได้ทดลองเทคนิคการขับขี่จริง พร้อมเรียนรู้คุณสมบัติเด่นของระบบ Full Hybrid Generation ใหม่ และโหมดขับขี่ 7 รูปแบบ เสริมความมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะบนถนนเปียก ลื่น หรือเส้นทางออฟโรด ต่อด้วย Service Experience เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมศูนย์บริการมาตรฐาน ภายใต้แนวคิดเราดูแล คุณแค่ขับ พร้อมสิทธิพิเศษจาก Mitsubishi Service Package และโปรแกรม M-Care ที่มอบส่วนลดสูงสุดถึง 15%ถึงลูกค้าที่เข้าเช็คระยะต่อเนื่องทั่วประเทศ อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์คือ Emergency Response Experience ที่สอนการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นยางรั่ว หรือเหตุไม่คาดคิดระหว่างเดินทาง ช่วยเพิ่มทั้งความรู้ ความมั่นใจ และความอุ่นใจให้กับเจ้าของรถ นายพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน หรือ PTG คว้ารางวัลเกียรติยศ Outstanding CEO จากเวที IAA Award for Listed Company 2025 ประเภทกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเลียม โดยรางวัลนี้จัดขึ้นโดยสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน ผ่านการเสนอชื่อและลงคะแนน จากนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุน ของบริษัทหลักทรัพย์ทั่วประเทศ เพื่อยกย่องผู้บริหารที่มีความสามารถโดดเด่น มีจรรยาบรรณและบรรษัทภิบาล พร้อมนำพาองค์กรเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนสำหรับรางวัล Outstanding CEO นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ PTG สะท้อนความเชื่อมั่นจากนักลงทุน และเป็นแรงผลักดันสำคัญในการพัฒนาองค์กร ให้เดินหน้าภายใต้หลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ
Isuzu Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจพิเศษสุดแห่งปี เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ลุ้นบัตรน้ำมันฟรี มูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท สแกนรับเลยส่วนลด 5,000 บาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu รับสิทธิ์ลดเพิ่ม วันนี้ถึง 30 ธันวาคมนี้เท่านั้น
All New Suzuki Fronx.
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda BT 50 ใหม่
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ นักขับโลกใหม่ คุณพ่อมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ อร่อย challenge ใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ อุ๊ย เจอรักใหม่ด้วย PT เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า ใส่ให้สุดกับระบบ Professional 4x4 พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา เพราะชีวิตต้องไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ PT เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
Mazda เปิดตัวรุ่นพิเศษขึ้นมาในตระกูล Essential ตั้งแต่ Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-30 คันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่า CX-30 Essential ราคาไม่ถึง 900,000 เป็นการปรับราคาอย่างน่าสนใจ แล้วเขายังคงความเป็น Mazda ที่มีเอกลักษณ์สวย ขับสนุกแน่นด้วยความปลอดภัย มีครบไหม เราไปดูกันครับสำหรับ CX-30 Essential คันนี้ ความสวยไม่ต้องพูดถึงครับ ทฤษฎีโคโดดีไซน์ ยังออกแบบ ได้ล้นๆ Mazda ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถขับสนุก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน รวมถึงคันนี้ครับ CX-30 Essential ที่ปรับราคาลงมาในคันเริ่มต้นทำให้การเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น 890,000 โอ้ยมันเป็นอะไรที่ เร้าใจเร้าความอยากมากๆเลยนะครับ Mazda เขาใช้เครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตรครับ แต่ยังคงความเป็น Sky Active Sky Engine ที่มีสมรรถนะสูง 165 แรงม้า กับแรงบิด 213 นิวตันเมตร ซึ่งเหลือๆสำหรับในการกระชากรถคันนี้ด้วยการขับขี่ที่สนุกครับ ภายในเป็นสีทูโทน แบบคลาสสิก ผมบอกแต่ต้นแล้วว่า Mazda นี่เขาเป็นเจ้าแห่งการดีไซน์ ใช้ทฤษฎีโคโดะดีไซน์เนี่ยเข้ามาจับคลุมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในสำหรับคันนี้คือ CX-30 Essential รุ่นท็อปนะครับ ที่ภายในจะเป็นสองสีสวยงาม รวมถึงการใช้วัสดุภายในที่ ปลอดภัย นุ่ม soft touch พวงมาลัยเป็นหนัง Mazda เขาจะมีปรัชญา 5 ประการในการผลิต ตั้งแต่หนึ่งก็คือรูปลักษณ์ที่ออกมาต้องตามทฤษฎีโคโดะดีไซน์ 2. ภายในที่ สวยงามครบครัน 3. สมรรถนะของการขับขี่ที่สนุก 4. ความสะดวกสบายในห้องโดยสารระบบเสียงที่เพลิดเพลิน และ 5. ระบบความปลอดภัยที่ครบครัน แน่นอนนี่คือหัวใจของ Mazda ทั้งหมด แล้ว ตอนนี้เราที่อยู่ภายใน บอกเลยว่าอารมณ์สนุกของการขับขี่ ยังเต็มอยู่ในทุกอณูของ CX-30 Essential คันนี้ ทัศนวิสัยที่ดี เสา A ที่ค่อนข้างไม่เล็กไม่ใหญ่พอประมาณ แต่ตึงด้วยความปลอดภัยที่แน่น Mazda เขาดีไซน์ให้รถมีการขับสนุก ที่เรียกว่า Sky Active ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งระบบความปลอดภัย แน่นอนการขับนี่จะ ค่อนข้างดีนะครับ นิ่ง แล้วก็เกาะถนนอัตราเร่งของเครื่องยนต์ 165 แรงม้าของ CX-30 Essential ขับสนุกครับ เร่งแล้วคิดว่าเหมือนกับขับรถไฟฟ้า มันตอบสนองเร็วมาก ผมชอบที่การดีไซน์ภายใน โดยเฉพาะเบาะของ Mazda ที่เขาบอกว่าเขาดีไซน์ที่เข้มข้นมาก ดีไซน์เวลานั่งแล้วจะไม่มีการปวดหลัง ที่โดดเด่นของเขาแล้วก็มีมานานแล้วก็คือ Cruise Control อยากจะบอกว่า Cruise Control ของ Mazda นี่ใช้งานง่ายมาก ค่อนข้างสะดวก จุดเด่นของ Mazda อย่างที่ผมบอกก็คือ เขาดีไซน์ภายในค่อนข้างดีและก็สะดวกสบาย ผมขับทางยาวๆแบบว่าไม่มีความ เมื่อยล้า ขับและยังมีอาการตื่นตัวช่วงล่างที่นิ่ง Mazda ปรับราคาลงมาในรุ่นเป็น Essential ตัวเริ่มต้นแค่ 800,000 กว่าบาทถือว่าถูกมากครับ รวมถึงตัวอื่นๆ ที่เป็นตัวท็อป เขาก็มีโปรโมชั่น ราคาพิเศษ และดอกเบี้ยที่ดั้มลงมา ทำให้การเข้าถึง ดีขึ้นง่ายขึ้น และที่สำคัญน่าใช้มากขึ้นครับ
Amarin Tiwi.